สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินโอวัลตินสมาร์ทกับโอริโอนะครับ นี่โอวัลตินสมาร์ทกับโอริโอนะครับ โอวัลตินสมาร์ท มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมากินนะครับนี่ จุ่มเข้าไปนะครับนี่เป็นไงโอ้โห โอ้ โห โอ้ แค่นี้แหละแค่นี้แหละมา แล้วก็แกะโอริโอ นะครับในโอริโอมาละนี่ มา <laughs> ได้เวลาโอวัลตินสมาร์ท
ได้เวลาโอวัลตินสมาร์ทแล้ว มาดื่มพร้อมกันเลย
โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วสามารถสดใสแข็งแรง อร่อย โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วสามารถสดใสแข็งแรง
สดใสแข็งแรง
มีน้ำมันปลาอร่อยทุกเวลา มีประโยชน์และให้คุณค่า โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วสามารถสดใสแข็งแรง
อร่อย
โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วสามารถสดใสแข็งแรงสดใสแข็งแรงน้ำมันปลาอร่อยทุกเวลา
สดใสแข็งแรง
มีประโยชน์และให้คุณค่า ดื่มโอวัลตินสมาร์ท เย้
อย่าลืมมารอดื่มโอวัลตินสมาร์ทด้วยกันอีกพรุ่งนี้นะครับ